เรียนท่านประธานที่เคารพผมสุกิตโตปรกรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานครับผมไม่ยอมะผมไม่ยอมที่จะอนุมัติให้มีการผ่านชาติด้วยการคู่เงินสองล้านล้านบาทโดยรัฐบาลที่สอแววชุกจริตในวันนี้ผมไม่ได้พูดลอยๆครับเพราะว่าพวกเราก็ได้เห็นพฤติกรรม การทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลนี้มาหลายอย่างแล้วอย่างเช่นเรื่องที่ผมเคยอภิปรายในสภาคือเรื่องของการแทรกแซงราคาอย่างพา,าราปรากฏว่าทำให้นักการเมืองและก็พักพวกของรัฐบาลร,ร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยครับจนแม้แต่รัฐมนตรีคนปัจจุบันที่รับผิดชอบเรื่องนี้ยังออกมายอมรับคุณหมอฮะมีผู้บัญชวงครับ ตราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยทิศสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรพรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ผมต้องขอประท้วงพูดปายตามข้อ6กกล่าวให้ร้ายและเสียดสีบุคคลอื่นโดยไม่มีหลักฐานเนี่ยการอภิปรายเนี่ยต้องอภิปรายอยู่ในกรอบในข้อบังคับและในประเด็นที่จะต้องอภิปรายลุกขึ้นมาแล้วกล่าวหาเขายังไม่ได้กู้ท่านประธานต้องเตือนนะฮะ เพียงแต่เขานำเสนอพระราชบัญญัติเฉยๆแค่นั้นเองพูดอย่างนี้เสียหายอ่ะเป็นนักการเมืองตั้งนานนั้นเนี่ยนะฮะเอาละพอละทัานครับคุณหมอครับท่านะผมผมผมรู้เรื่องดียะคุณหมอครับผมวินิจฉัยฮะที่จริงเราคุยกันในเรื่องของงบประมาณนะฮะท่านคุณหมออย่าไปเป็นยติไม่ไว้วางใจนะเพราะฉะนั้นอยู่ในกรอบตรงนี้เถอะครับนะครับ ท่านประธานครับผมกําลังจะอภิปลายในแง่ของความไม่โปร่งใสครับแล้วคุณหมอจะเถียงเลยครับผมวินิจฉัยแล้วครับเข้าข่ายใส่ร้ายครับเพราะฉะนั้นขอความกรุณาครับครับผมจะบอกให้ว่าโครงการแทรกแซงราคาอย่างเนี่ยตอนนี้รัฐมนตรีคนปัจจุบันได้ส่งเรื่องให้ DSI ไปดําเนินการอยู่นะครับไปสอบสวนอยู่ เรื่องต่อไปครับเรื่องจำนำข้าวครับที่โกงกันทุกขั้นตอนดังที่ฝ่ายค้านเราก็เคยเอาใบเสร็จมาแฉในสภามาแล้วคุณหมอครับท่านประธานครับที่ผู้บัะท้วงผมอภิปรายนะครับคุณหมอครับปลายในฐานะฝ่ายค้านคุณหมอครับมีผู้บัะท้วงครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยทิสา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพักเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ผมต้องขอประท้วงซ้ำตามข้อบังคับข้อที่61ขนาดท่านประธานเตือนแล้วยังไม่รู้เรื่องอีกแล้วเนี่ยยังไม่เข้าเ,าเอาละครับผมคุณหมอครับขอความกรุณาเะครับนะครับเอาอยู่ในกรอบของงบประมาณครับ<ม>ท่านประท้วงเะยครั เชิญครับครับกับเรียนท่านประธานที่เคารพครบกับผมชัยวุฒิผ่องแผ้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพักประชาธิปัตย์ครับขอประท้วงท่านประธานนะครับในการควบคุมการทําหน้าที่นะฮะแล้วก็แดนะฮะท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นะครับผู้ประท้วงนะครับท่านะครับใส่ร้ายนะครับพูดนั้นนะครับทําไมท่านไม่ตื่นเตนนะครับท่านนั่งฟังอยู่แล้วกันนะครับ ให้ถอนคำพูดนะครับต่างๆครับคำพูดประเด็นไหนฮะคำพูดตรงไหนที่บอกใส่ร้ายท่านประธานที่กรบครับผมชัยวุฒิผ่องแพ้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิป,ปัตย์ครับท่านผู้ประทุกง่วงสักครู่นะครับท่านฟังไม่ออกเลยครับท่านประธานครับเขาบอกว่าเป็นสสอตั้งนานฟังมาดูเรื่องครับเสียหายไหมครับท่านประธานครับหรือท่านหรือว่าท่านวินิจฉัยว่าไม่เสียหายครับเอาละครับนั่งก่อนครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยฮะ ขอเตือนท่านประสิทธิ์นะครับก็ไม่มีอะไรครับแล้วก็คุณหมอสุกิจครับขอให้อยู่ในกรอบนะครับนะครับท่านประธานนะครับผมอยู่ในกรอบนะครับผมบอกแล้วว่าผมกําลังอคุณหมอครับคนวินิจฉัยคือผมนะครับไม่ใช่คุณหมอสุกิจเป็นคนวินิจฉัยตัวเองนะผมวินิจฉัยแล้วครับเราเตือนหลายครั้งแล้วครับท่านประสิทธิ์นั่งเถอะครับ เอาแล้วครับไม่มีอะไรเสียหายครับนั่งเถอะครับพอเถอะครับท่านจุลิศพอเถอะครับนั่งเถอะครับคุณหมอจะได้อภิปรายต่อผมเตือนแล้วครับอย่าวินิจฉัยแทนผมเลยครับเอาไว้มาเป็นประธานแล้วให้วินิจฉัยเอาพอเถอะครับคุณหมอต่อเถอะครับ จุลิศครับนั่งเถอะครับท่านใช้สิทธิ์ประท้วงนะฮะเชิญครับท่านประธานครับกระผมนายจุลิศรัศมีสิทธิ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรลงบ,บัญชีรายชื่อพรรคพันธ์ิพัทธ์เมื่อตะกี้ท่านประธานเสียสีผมครับผมกําลังให้ท่านประธานวินิจฉัยว่าทางจ่าประสิทธิ์จะต้องถอนคําพูดก่อนกรณีที่หาว่านายแพทย์สุขิตไม่รู้เรื่องหรือเปล่าตามที่มีผู้ประท้วง ท่านจุลิศครับผมไม่ได้ท่านท่านจุลิสครับผมไม่ได้เสียดสีฮะผมว่าตรงๆเลยฮะเอาไว้มาเป็นประธานแล้วค่อยมาวินิจฉัยพูดตรงๆฮะเพราะฉะนั้นผมวินิจฉัยแล้วถือว่าเป็นที่สุดแล้วครับแล้วผมได้เตือนท่านประสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล,แล้วแล้วก็ได้เตือนท่านคุณหมอสุกิจด้วยนะครับให้อยู่ในประเด็นในกรอบนะครับไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ท่านประธานที่เคารพกระผมสุกิตาโตภกรมาชิสภาผู้แทนรัษฎรจังหวัดต,ตรังพักประชาธิปัตย์ผมก็ไม่รู้จะไปต่อ,อยังไงครับถ้าพูดเรื่องไม่โปร่งใสและพูดเรื่องความไม่ชอบมาพากลต่างๆของรัฐบาลในอดีตไม่ได้แล้วจะพูดยังไงครับจะให้มาชมเลยครับผมก็จะบอกว่าอย่างนี้การโครงการจำนำข้าวก็ไม่โปร่งใส จริงๆแล้วคนอื่นก็พูดมาหลายคนแล้วทําไมท่านประธานไม่ว่าเขาพะผมพูดทําไมท่านถึงว่าล่ะครับคุณหมอครับถ้าใช้คําว่ามันเคลือบแคลงสงสัยอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ไปกล่าวหาว่าเขาทุจริตนะครับไปกล่าวหาตรงๆอย่างเงี้ยมันใส่ร้ายชัดๆอยู่แล้วเป็นประเด็นที่เราสงสัยอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ไปกล่าวหาใส่ร้ายเขาตรงๆอย่างนั้นผมบอกว่าฝ่ายค้านเคยเอาใบเสร็จมาแฉในสภา และปัจจุบันเรื่องอยู่ที่ปปอชอนี่ผมใส่ร้ายอะไรเลยครับมันเรื่องจริงใช่ไหมครับแล้วตัวอย่างไม่เคยคุณหมอครับอย่าโต้แยงะะ้งเลยครับเอาเข้าประเด็นเถอะครับนะครับแล้วอภิปรายให้ประท้วงไม่ได้ให้เขาอยู่ในกรอบข้อบังคับนะครับเออเอาละครับผมจะเชื่อท่านประฐานะยังมีอีกหลายเรื่องครับความจริงถ้าประท้วงกันอย่างนี้ก็ ล่าสุดครับช่วงนี้มีการส่งข่าวไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางแห่งนะครับให้เร่งเสนอโครงการเข้ามาแต่ขอ37เเซดังนั้นวันนี้ถ้าสภาแห่งนี้ึ้นหมอครับมีหลักฐานไหมฮะไอ้37เเซที่ว่าเนี่ยนี่มันใส่ร้ายตรงๆนะฮะอภิปรายงบประมาณแต่ครับนะครับ ต่อให้เป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับจะกล่าวหาก็ต้องมีเหตุผลรองรับนะครับเอาเข้าประเด็นนะครับท่านประสิทธิ์นั่งนะครับผมได้เตือนแล้วครับท่านประธานที่เคารพครับผมสุกิอัตโปกรสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรจังหวัดตรังพักประชาธิป,ปัตย์ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงผมพูดไปถ้าผมพูดไม่จริงผมก็เสียหายครับ เดี๋ยวรัฐบาลก็มาตอบได้นี่ครับดังนั้นวันนี้ถ้าสภาแห่งนี้อนุมัติให้รัฐบาลกู้เงินสองล้านล้านบาทคุณคุณหมอครับงั้นผมผมวินิจฉัยให้ท่านถอนไอ้สาร์ซนตะท่านต้องถอนท่านต้องถอนฮนะถ้าไม่ถอนผมผมถามเหตุผลที่ให้ผมถกน,นะผมในฐานะประธานครับ ยึดข้อบังคับผมใช้ดุลพินิจตามข้อบังคับวินิจฉัยให้ท่านถอนคำพูด37%เปอร์เซ็นถ้ายังจะอย่างนี้ผมไม่อนุญาตให้พูดต่อนะครับผมใช้ข้อบังคับ174ยเจบสี่ครับ,รบให้ท่านหยุดการอภิบายครับต้องถอนก่อนครับท่านะาาานะประธานครับผมไม่ถอนนะครับผมไม่ถอนครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นผมไม่ถอนนะผมใช้นานาจตามข้อบังคับแล้ววินิจฉัยให้ท่านถอนคำกล่าวหาใส่ร้ายเขาเรื่อง37%เจ็อร์ซผมใส่ร้ายใครครับผมบอกว่าแต่ขอส7เปซใครขอละครับผมยังไ่ได้บอกว่าใครขอท่านประธานนะผมระวังนะครับแต่ถ้าผมไม่เอาเรื่องจริงมา คุณหมออย่าไปเล่นคำอย่างนั้นเลยครับไม่เป็นไรครับงั้นผมอนุญาตให้ท่านพูดต่อคนเข้าก็ดูกันทั้งประเทศอยู่ครับไม่เป็นไรครับผมผมไม่ให้ถอนก็นได้ท่านอภิปรายแล้วอย่าเข้าข่ายใส่ร้ายคนอื่นก็พอครับท่านประธานครับขอบพระคุณท่านประธานครับถ้าใช้ามาตรฐานนี้ครับ เอาคบเจ็ดเปอเซ็ครับจากเงินสองล้านล้านก็คือเจ็0 0 0นสี่มืล้านบาทครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะไปไหนและนี่แหละครับคือสาเหตุสำคัญที่เขากระเฮียนกระหือรือกันนักที่จะกู้มีใหญ่ว่านักเศรษฐศาสตร์ที่หวังดีต่อประเทศทั้งหลายจำนวนมากมายเลยครับเรียงหน้าออกมาติงบอกว่านี่สาธารณะ มันจะสูงจนวิกฤตแล้วนะก็ไม่ฟังโดยเฉพาะบุคคลที่ผมอยากจะกล่าวถึงนั่งเถอะครับนั่งเถอะครับผมไม่ได้พูดถึงรัฐบาลนะครับเอาเถอะครับพอเถอะครับเชิญคุณหมอต่อเถอะครับเชิญครับโดยเฉพาะบุคคลที่ผมอยากจะกล่าวถึงเพราะว่าประวัติศาสตร์จะต้องจารึกชื่อท่านไว้ ในฐานะผู้ที่เป็นหัวเรียวหัวแรงในการสร้างหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดของประเทศไทยคือรองนายกกิติรัตน์นารณงผู้ซึ่งสร้างความล้มเหลวไปทุกเรื่องทำเรื่องข้าวข้าวก็เจ๊งทำเรื่องยางพารายางพาราก็เจ๊งสิ่งที่ทำสำเร็จก็คือไวาย,ายหรือโกหกสีขาวซึ่งฝ่ายค้านของเราเคยแฉออกมากว่าสิบเรื่องแต่ที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานและพี่น้องประชาชนให้จดจำก็คือ เรื่องที่น่าจะมาเทียบเคียงกับกรณีวันนี้ได้คือการคู้เงิน3ามแสนห้าหมื่นล้านที่ดึงดันที่จะออกมาเป็นพรกคทตังที่พวกเราฝ่ายค้านบอกว่าไม่เห็นจะรีบร้อนอะไรออกเป็นพรบก็ได้และวันนั้นท่านออกมาชี้แจงจะเป็นจะตายว่าต้องเร่งทําในเดือนนั้นไม่อย่างนั้นประเทศจะเสียหายอย่างโน้นอย่างนี้และเป็นไงครับท่านประธานครับปกีกว่าแล้ว ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพราะเอาเข้าจริงๆไม่รู้จะทําอะไรเพราะว่าไม่มีโครงการมาก่อนโกหกสภาโกหกประชาชนโกหกกระทั Go ่งสารัฐธรรมนูญ at ครับแล้วเราจะเชื่อถือคนคนนี้ให้มาทําเรื่องสองล้านล้านอีกหรือแล้ววันนี้มาบอกว่าเราจะไม่มีปัญหาเพราะเมื่อทําโครงการแล้วเศรษฐกิจจะโตปีละ7.5% โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาบอกว่าโครงการจำนำข้าวหลังปี2,556จะไม่ขาดทุนอีกเลยท่านกล้าเัาหัวเป็นประกันไหมล่ะครับบันทึกไว้เลยครับว่าจำนำข้าวทำเมื่อไหร่ขาดทุนเมื่อนั้นเจ๊งตลอดครับแล้วที่ว่าเศรษฐกิจจะโต7.5%ท่านแน่ใจอะไรครับไม่คิดอะไรเผื่อไว,ไ,ไว้บ้างเลยหรืออย่างเช่นถ้าเกิดน้ำท่วมใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งละ่ะ เศรษฐกิจเสียหายซึ่งโอกาสมันก็มีครับมีผู้ประท้วงครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยทิศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรักเพื่อไทยจังหวัดสุรินความจริงผมไม่อยากประท้วงให้เสียเวลาแต่เนื่องจากผู้อภิปรายนะทำผิดกฎข้อบังคับข้อ61มาโดยตลอด และท่านประธานก็ได้เตือนไปหลายครั้งแล้วเหมือนอภัยไ,ไปหลายครั้งแล้วสุดท้ายก็ยังวนมาจำนำข้าวเอถอถอะครับครัประสิทธิ์ฮะผมฟังอยู่ครับอะไรพอปล่อยได้ก็ปล่อยเถอะครับคือหมอครับเชิญต่อครับใช่ครับท่านประธานฟังแต่จา่าประสิทธิ์ไม่ฟังถ้าเกิดน้ําท่วมใหญ่อีกครั้งไม่เป็นไรครับผมมีเวลาเหลือเฟือครับ ครับท่านประสิสริบหมอเชิญครับครับผมสุกิจอโทปกรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ผมต่อนะครับถ้าน้ํามันท่วมหนักอีกครั้งล่ะครับเศรษฐกิจตกต,กต่ําแล้วมันไม่แย่ล่ะครับหรือถ้าเศรษฐกิจโลกมันผันผวน,นขึ้นมาดูอย่างวิกฤตยุโรปสิครับทําเราแทบเป็นแทบตาย หรือแม้กระทั่งเรื่องประชานิยมที่เหลวไหลไร้สติที่เอาเงินงบประมาณไปหาเสียงนะครับอันนี้ก็ทําให้เศรษฐกิจตกต่ําได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นครับอย่าเอาอารมณ์ความอยากมาผูกโยงเอากับอนาคตของชาติเอาไปเสี่ยงโดยไม่พูดความจริงกับพี่น้องประชาชนโครงการที่เสนอมาก็โกหกครับที่ผมเจ็บใจที่สุดก็คือที่บอกว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพประดังเบตา ใช้งบประมาณ124,327.90ล้านบาทโกหกครับกรุงเทพประดังเบซา982กิโลเมตรครับเงินแค่นี้ไม่มีทางพอแล้วก็ได้ความจริงก็ออกมาแล้วว่าจริงๆแล้วตั้งโครงการไว้แค่กรุงเทพหัวหินเท่านั้นครับที่เขียนไปถึงประดังเบษาเพราะว่าพอโดนว่าโดนด่าเข้ามากๆ ก็เลยเติมเข้าไปแต่จริงๆแล้วจะทําแค่กรุงเทพหัวหินเท่านั้นแล้วเชื่อผมจะครับมันก็จะค้างอยู่แค่นั้นแหละเพราะท่านจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างแล้วล่ะครับก็กู้เต็มเพดานอย่างนี้แล้วหลอกลวงคนภาคใต้อย่างน่าเกลียดที่สุดครับท่านประธานครับเรากําลังตกอยู่ในความประมาทและเป็นความประมาทที่เอาเรื่องของประเทศชาติเอาอนาคตของลูกหลานไปเสียดนะครับ ถ้ารองกิติรัตน์เป็นนักเศรษฐศาสตร์จริงซึ่งผมก็ทราบว่าท่านเป็นจริงครับน่าจะรู้ดีครับว่าเมื่อไหร่ที่หนี้สาธารณะมันถึง40%แล้วต่อไปนี่มันจะไหลยอย่างรวดเร็วจะถึง60%ในพริบตาครับดงูง่ายๆครับของประเทศเราตั้งแต่ปลายเดือนตุลาเนี่ยถึงปลายเดือนมกราปลายตุลาห้าหถึงปลายมกราห้าหครับ หนี้สินของประเทศเพิ่มขึ้นประมาณ7จ0 0 0มกว่าล้านบาทครับท่านประธานครับในช่วงเวลาแค่3เดือนแล้วนี่ยังจะมากู้อีก2ล้านล้านบาทแล้วไหนจะไปต้องกู้ชดเชยการขาดดุลงบประมาณปี5-7อีก250,000ล้านบาทแล้วอย่างนี้หนี้สาธารณะมันจะไม่พุ่งพรวดๆหรนะครับวันนี้ผมขอบอกนะครับว่าไม่มีใครหรอกครับที่ไม่เห็นด้วยกับการ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศแต่มันก็ควรจะใช้วิธีอื่นที่เขาอภิปรายกันมาเขาเสนอกันมามากมายรัฐบาลที่มีฝีมือควรจะคิดได้ครับไอ้วิธีกู้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดคนที่โง่งที่สุดก็คิดออกครับแล้วผมมั่นใจว่าถ้าสภาอนุมัติให้รัฐบาลกู้เงินก้อนนี้ประเทศจะต้องวิกฤตไม่วันใดก็วันหนึ่ง เมื่อถึงวันนั้นผมอยากถามว่านายกและรองนายกจะรับผิดชอบไหมผมว่าเขาไม่รับผิดชอบหรอกครับเพราะว่าเขาจะไม่ลำบากเหมือนพี่น้องประชาชนขดจนจน,จนเจ้าของประเทศเหรอกครับก็ดูนายกเสิครับขนาดให้เขาคู่เงินไป30สล้านยังลืมเลยเพราะว่าท่านเป็นคนร่ำรวยไงครับท่านก็ไม่เดือดร้อนนะแต่พี่น้องประชาชน เราใครให้ใครบอกฮะมีผู้ประท้วงครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมจ่าสิบตำร,รวจประสิทธิ์ชัยทิสะสมาชิกสภาผู้แทนรัศฎรพักเพื่อไทยจังหวัดสุรินผมต้องประท้วงผู้อภิปรายตามข้อ61เสียดสีใส่ร้ายถ้าไม่มีอะไรจะพูดหนหยุดพูดได้ ขอคุณหมอฮะเพื่อจะได้พูดแต่พิปายได้อย่างต่อเนื่องไม่ต้องมีใครมามาปะท้วงกวนสมัธิก็ขอความร่วมมือเถอะครับอะไรที่มันพอเรื่องได้ก็เรียนงเถอะครับอย่าไปมันเข้าข่ายเสียดสีถ้าไม่พูดถึงมันก็ท่านก็จะพิปายได้ต่อเนื่องขอความกรุณาเถอะครับเชิญคุณหมอต่อเถอะครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมสุกิตาถอบกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์เรารู้กันมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วครับว่าสภานี้เป็นที่พูดและเป็นที่พูดความจริงครับเพราะฉะนั้นผมต้องพูดความจริงเพราะผมอาสาพี่น้องประชาชนมาพูดครับเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็อยู่ที่ปปชนะครับมันเป็นเรื่องจริค,คุณหมอฮะต่อของคุณหมอเถอะครับอย่าไปนั่นเลยฮะ เอาเข้าประเด็นเลยครับครับก็สรุปว่าที่ผมพูดไปเนี่ยมันไม่ได้ผิดนะครับมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าเอาละครับจบแค่นั้นวันนี้เรากำลังจะสร้างนี้ก้อนใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วจะเป็นนี้ข้ามสัตววัตไปยังชั่วลูกหลานครับโดยเราไม่รู้ว่าวันไหนประเทศเราจะล้มละลายหรือเปล่า ด้วยความเสี่ยงทั้งหลายทั้งทุกประการที่พวกเราฝ่ายค้านได้พูดกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้เที่ยงคืนกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมจึงรับไม่ได้ครับรัฐบาลนี้ทำเกินไปครับท่านทำเกินไปท่านทำกับประเทศชาติเกินไปท่านทำกับลูกหลานเกินไปผมจึงไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้ รัฐบาลนี้ที่มือไม่สะอาดพอกู้เงินสองล้านล้านบาทในวันนี้ครับ